ที่จะทำงานและการทดสอบนะผมระบบเปิดปิดไม้กั้นอัตโนมัติ โดยการตรวจจับหมวกกันน็อกนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะก็จะมีประโยชน์นะครับในกรณีที่นะครับตรวจจับการใส่หมวกกันน็อกนะครับ โดยจะอาศัยกล้องนะครับ CCTV ซึ่งเป็น IP camera ตัวนี้ครับ ตัว CCTV ตัวนี้นะครับก็จะมี interface เป็นแบบ LAN นะครับ เรานำในส่วนของพอร์ต LAN ตัวนี้นะครับเสียบเข้าสู่ตัวกล่องระบบควบคุมคือตัวนี้นะครับ ตัวกล่องควบคุมของเราเนี่ยครับภายในเนี่ยมันก็จะมีในส่วนตัวระบบควบคุมคือใช้ RaspberryPi 4 นะฮะในการประมวลผลหลักครับ พร้อมนะครับหน้าเครื่องของเรานะครับก็จะมีในส่วนของนะไฟ Pilot Lamp นะฮะถ้าเกิดว่าใส่หมวกกันน็อกแล้วเข้ามาในเฟรมกล้องและทำการสแกนโดยอาศัย Image Processing โดยใช้ OpenCV นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนะ Library YOLO V8 นะครับถ้าเกิดตรวจจับการใส่หมวกกันน็อกได้ ก็จะทำให้ไฟ Pilot Lamp ที่หน้าเครื่องตัวนี้ติดสว่างขึ้นมาและก็จะสั่งนะครับก็จะมีสัญญาณ logic จากนะครับตัวระบบควบคุมนะครับลิงก์ไปยังตัวระบบของควบคุมไม้กั้นก็จะทำให้ไม้กั้นนั้นเปิดขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าภายในกล่องควบคุมของเรานี้มีอะไรบ้างนะครับ ภายในตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบควบคุมนะครับก็จะมีส่วนของตัว RaspberryPi 4 เป็นตัวประมวลผลหลักครับแล้วก็จะมีส่วนของรีเลย์ขนาด 4 Channel ครับเพื่อเอาไว้สำหรับในการ trig นะครับในส่วนของตัวสัญญาณ logic เพื่อลิงก์ไปยังตัวนะครับไม้กั้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว power supply ของกล้องขนาด 12 โวลต์ครับแล้วก็ power supply ของตัว RaspberryPi เองอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์ 5 แอมป์นะครับเราก็จะทำการแจกจ่ายแหล่งจ่ายไฟโดยอาศัยปลั๊กตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวรีเลย์ on off นะครับในส่วนของตัว ไฟ Pilot Lamp ตรงนี้ เนื่องจากว่าไฟ Pilot Lamp ตรงนี้นะครับเป็นขนาดนะฮะ220 โวลต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไม้กั้นตรงนี้นะครับ เราได้ทำการนะครับจัมนะครับในส่วนของตัววงจรที่อยู่ภายในนะเพื่อเอาไว้ให้ทำการควบคุมการเปิดปิดตัวไม้กั้นผ่านตัว RaspberryPi นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัววงจรแล้วก็นะครับระบบกลไกหลักนะครับผมขออนุญาตปิดนะครับ ตัวไม้กั้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นไม้กั้นที่ใช้ตามหมู่บ้านนะครับ เอาไว้สำหรับในการเปิดปิดนะครับ แต่ว่าตรงส่วนนี้นะครับเราจะทำให้มันมีความพิเศษคือจะทำการสแกนนะครับในส่วนของตัวหมวกกันน็อกแล้วก็จะสั่งให้เปิดปิดตัวไม้กั้นนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการใช้งานครับในที่นี้ครับผมได้ทำการ set up โปรแกรมไว้แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าการ Image Processing โดยการตรวจสอบหมวกกันน็อกเนี่ยนะครับทางผู้ใช้งานเขาต้องการนะครับให้มันนะครับทำงานแบบเรียลไทม์ครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีในส่วนของการประมวลผลนะครับ โดยเราจะใช้ส่วนของตัว Library นะครับทำการยิง API เข้าสู่หน้าเว็บนะครับ เพื่อทำการประมวลผลนะครับ สำหรับการวิธีการใช้งานนะครับ ขั้นแรกครับในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้เรียกโปรแกรม PuTTY ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทาง Google ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมฟรีแวร์เอาไว้สำหรับในการรีโมทนะครับ ใส่ IP address ของตัว RaspberryPi นี้ที่ก็คือ 168.1.129 อันนี้ผม fix ไว้เป็น fix IP แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ login as pi นะครับ pi แล้วก็รหัสก็คือ raspberry นะครับ เสร็จร้อยปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น root ในส่วนของตัว RaspberryPi นะครับ ใช้คำสั่ง sudo นะครับ ก็ su นะเป็น super user นะครับสำหรับวิธีการรันนะครับ การ stream ของตัว RaspberryPi แล้วก็ใช้ dot slash นะครับ srv นะครับ dot sh อันนี้ก็จะเป็น Service Server ของตัว RaspberryPi เพื่อเอาไว้สำหรับในการถ่ายภาพจากตัวกล้อง CCTV ที่เรา interface กับตัว LAN เอาไว้นะครับ Enter ครับ ตรงส่วนนี้นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของตัว Terminal นะครับ ขึ้นมาแสดงสถานะการ stream ภาพนะครับสำหรับการ stream ภาพตรงนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ ทางผู้ใช้งานสามารถดูผ่านหน้าเว็บได้นะครับ อย่างเช่นผมใช้ Google Chrome เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่เบราว์เซอร์ของ Google Chrome ก็เข้าไปที่นะครับ 192.168.129 ก็คือ IP address ของ RaspberryPi นะครับ แล้วก็ตามด้วย index.php ก็จะเป็นหน้าเว็บเอาไว้สำหรับในการ stream ภาพนะตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมลองโบกมือที่หน้ากล้องเห็นไหมครับ มันจะ smooth มากนะครับ มันจะ lag น้อยมากนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมนะครับ set up ให้นะครับการทำงานเป็นแบบ real time นะครับ นะสำหรับการทดสอบเบื้องต้นนะครับ สำหรับการทดสอบเบื้องต้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ on off ไม้กั้นก่อนที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับ สามารถ stream ภาพ นะครับสดๆของนะครับกล้องได้นะครับ และยังสามารถที่จะนะครับทำการควบคุมเปิดปิดไม้กั้นโดยอาศัย manual ได้นะครับ ในกรณีที่ทางผู้ใช้งานเนี่ยต้องการนะครับที่จะทำการเปิดปิดไม้กั้นตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวถ่ายมุมกว้างก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไม้กั้นโดยใช้ manual ดูก่อนนะครับ ก็กด ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ อันนี้ไม้กั้นแบบ manual นะครับนี่เปิดไม้กั้นแบบ manual ก็คือคลิกสั่งที่นะครับหน้าเว็บ หรือจะใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เปิดก็ได้เช่นกันเพราะว่าหน้าเว็บตรงนี้นะครับ จะทำการปรับขนาดให้เข้ากันกับหน้าจอของมือถือนะครับลองคลิกสีแดงตรงนี้ เอาไว้สำหรับในการ test ในการปิดไม้กั้น ตรงส่วนนี้ก็สามารถสั่งเปิดปิดไม้กั้นโดยอาศัย manual ได้ในกรณีที่นะครับถ้าเกิดคนเฝ้าประตูหรือนะครับมีบุคคลพิเศษนะครับที่ต้องการให้เข้าก็สามารถคลิกเปิดปิดได้นะครับตรงส่วนนี้นะครับเป็นระบบ manual นะครับ ส่วนระบบ auto ในที่นี้ครับผมใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า helmet9.exe ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นคลิกเข้าไปครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้จะเป็นคอนโซลนะครับ เอาไว้สำหรับในการ stream ภาพจาก RaspberryPi และทำการวิเคราะห์ประมวลผลผ่าน API นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้มันบูตโปรแกรม เพราะว่ามันต้องทำการอ่านโมเดล YOLO V8 นะครับสำหรับการ learn โมเดลการใส่หมวกกันน็อกของนะครับ ผู้ที่จะนำหมวกกันน็อกมาสแกนนะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ครับก็กินเวลาอยู่ที่ประมาณ 8-10 วินะครับในการอ่านค่าโมเดลนะครับ ในขณะที่โปรแกรมมันอ่านค่าโมเดลตัวนี้นะครับ มันก็จะทำการอ่านข้อมูลจากตัว RaspberryPi ผ่านกล้องโดยใช้ LAN นั่นเองนะครับ ส่วนตัว RaspberryPi ก็จะทำการเชื่อมต่อเป็นสัญญาณ Wi-Fi กับตัว Access Point Router เพื่อเอาไว้สำหรับในการเชื่อมต่อกับ API ในการ Image Processing นั่นเองนะครับ รอสักครู่นะครับ และสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับก็ต้องเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถที่จะเห็นในส่วนของหน้าเว็บหรือตัวโปรแกรมได้นะครับใน local ก็คือในลักษณะของวงแลนวงเดียวกันนะครับ ตัว RaspberryPi เนี่ยผม fix IP ไว้ที่ 192.168 นะครับ .1.129 นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมมัน run แป๊บหนึ่งนะครับ ดูหน้าเว็บไปก่อนครับอันนี้ก็คือหน้าเว็บที่ stream นะครับ นอกจากนั้นนะครับที่หน้าเว็บของเราเนี่ยยังสามารถที่จะคลิกดูประวัตินะครับ การสแกนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติการสแกนนะครับ ประมาณนี้นะก็มีค่อนข้างเยอะเลยครับในส่วนของหน้าเว็บนะครับถ้าใส่หมวกกันน็อกสแกนเข้ามามันก็จะทำการบันทึกเอาไว้ และนอกจากนั้นครับผู้ใช้งานยังสามารถที่จะนะครับ ทำการกดลบได้นะครับ สักอันหนึ่งนะครับ กดลบไปก็ มันจะยืนยันนะครับว่าให้ลบจริงไหมก็โอเคปึ๊บอันนั้นก็จะหายไปนะครับลองดูนี่ครับ นะครับ อาจจะต้อง refresh นะครับมันหายไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ รอดูโปรแกรมนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ โปรแกรมทำงานแล้วสำหรับเวลาที่โปรแกรมทำงานครับ มันก็จะทำการ stream นะครับ ที่ RaspberryPi ที่มันทำการอ่านได้จากกล้องครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ โดยการ นะครับเข้าไปยืนก่อนเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมไปยืนแล้วเนี่ยนะครับสักครู่นะครับ ถ้าเกิดว่าผมไปยืนแล้วเนี่ยไม่มีการใส่หมวกกันน็อกนะครับ มันก็จะเป็นกรอบสีแดงล้อมรอบนะครับลองเซตใหม่นะครับพอดีภาพมันอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ
มันเจอหมวกข้างหลังหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าผมลองใส่หมวกกันน็อกดูนะครับ ปึ๊บก็จะเป็นเส้นรอบๆสีเขียวนะครับปึ๊บไม้ก็เปิดนะครับ แล้วก็ผมก็เดินเข้าไปได้นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ นะตัวไม้กั้นก็จะปิดเองนะครับอันนี้ผมหน่วงเวลาไว้ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ปุ๊บถ้าเกิดผมมาสแกนนะครับ โดยที่ไม่ได้ใส่หมวกนะครับมามันจะติดนะครับสีแดงๆอยู่นะครับซึ่งก็จะทำให้ไม้กั้นเนี่ยไม่เปิดนั่นเองนะครับอันนี้นะครับจะเข้าไปบ้างนะครับ นะครับ ประมาณนี้อาจจะต้องไกลๆนิดนึงนะครับ ไม้กั้นก็จะไม่เปิดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมใส่หมวก ใส่หมวกเข้ามานะครับ แป๊บเดียวครับมันก็จะทำการสั่งให้เปิดไม้กั้นพร้อมไฟ pilot lamp ติดสว่างขึ้นมา แล้วก็สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ รอบหนึ่งนะครับ ดูนะครับ นะครับ เอาใหม่นะครับบางทีแสงมันอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับมันย้อนแสง อาจจะต้องไกลๆนิดนึงนะครับ นี่ก็จะไม่เปิดนะครับ เราลองใส่หมวกดูนะครับ การทดสอบอาจจะต้องใช้แสงสว่างมากหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแสงน้อยเนี่ย ถ้ากล้องมันยังไม่มีอินฟราเรดออกมานะครับมันจะ เห็นไม่ชัดได้นะครับประมาณนี้ครับถ้าเกิดใส่หมวก สักพักหนึ่งนะครับไม้กั้นก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ไม้กั้นก็จะไม่เปิดนะครับ ถ้าเกิดใส่หมวกเข้ามานะครับ ก็จะกลายเป็นสีเขียว ไม้กั้นก็จะปิดเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสีแดงล้อมรอบก็คือผมไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไม้กั้นก็จะไม่เปิดนะครับนี่นะครับ แล้วใส่หมวกกันน็อกเข้ามาในเฟรมนะครับก็จะกลายเป็นสี นะครับ ดีจ้ะ ครับผม อันนี้ก็คือนะครับสำหรับการทดสอบนะครับผมระบบไม้กั้นเปิดปิดนะครับ โดยการตรวจจับหมวกกันน็อกอัตโนมัตินะครับ โดยใช้ตัวกล้องร่วมกับตัว OpenCV แล้วก็ YOLO V8 ในการประมวลผลนะครับ ร่วมกับตัว RaspberryPi นะครับ เราสามารถที่จะสั่งเปิดปิดไม้กั้นผ่านหน้าเว็บก็ได้เช่นกันหน้าเว็บก็สามารถเปิดบนมือถือ แล้วก็สามารถให้เห็นนะครับการ stream ภาพแบบสดๆจาก RaspberryPi ที่ผ่านตัวหน้ากล้องตัวนี้นะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบไม้กั้นเปิดปิดอัตโนมัติ โดยใช้การตรวจจับหมวกกันน็อกถ้าเกิดใส่หมวกกันน็อกก็สามารถผ่านได้ไม้กั้นเปิด ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไม้กั้นจะปิดไม่สามารถผ่านได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ